สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทปของวันอาทิตย์ที่ 13 นะคะมิถุนายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศบริเวณเขตจอมเทียนพัทยานะคะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะเพื่อนๆ อากาศก็หนาวๆเย็นๆนะคะ แล้วก็ น้ำทะเลลดลงเยอะมากๆค่ะในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ ลมแรงนะคะเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ อากาศเย็นค่ะเพื่อนๆยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ วันนี้หญิงก็นำบรรยากาศนะคะ ในช่วงเช้าบริเวณเขต ชายหาดจอมเทียนนะคะ มาฝากเพื่อนๆแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้เพื่อนๆฟังค่ะ เขตบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะมีคนไทยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็พาครอบครัวค่ะ มาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็เปิดให้บริการค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆ รวมถึงร้านเช็คอินต่างๆนะคะ ก็เปิดให้บริการตามปกติค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นรถจอดมากมายนะคะ ในวันหยุดนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็มีคน ไทยนะคะ แล้วก็ ต่างชาตินะคะ ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ก็พาครอบครัวออกมาเที่ยวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนไทยนะคะที่ได้ รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพเหมือนเดิม ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็ เดี๋ยวก็คงจะได้รับนะคะในเร็ววันนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ เวลาเราอยู่ในที่ชุมชนค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ร้านนวดต่างๆนะคะ ก็เปิดให้บริการนะคะ แล้วก็หมอนวดตามชายหาดนะคะ ก็เปิดให้บริการเช่นกันนะคะ รวมทั้งลูกค้าต่างๆ ก็สามารถใช้บริการได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยต่างๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะพาเพื่อนๆนั่งรถสองแถวจากบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ไปบริเวณตึกคอมนะคะ ตลาดพัทยาใต้ค่ะ เพื่อไปซื้อของนะคะ ที่บริเวณตึกคอมนะคะ ก็จะไปซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์เรานี่แหละค่ะ ซื้อหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนค่ะ ก็นั่งรถไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณ ชายหาดจอมเทียนก็จะมีรถสองแถวผ่านตลอดนะคะ ค่าบริการก็10 บาทนะคะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้รถนะคะ ก็สะดวกดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ถึงตลาดวัดชัยมงคลนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถไปแยกพระตำหนักได้นะคะเพื่อนๆ หรือถนนพระตำหนักค่ะ หรือไปทางเขานะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปได้ค่ะ ถ้าตรงไปนี่ก็คือเราเข้าในตัวเมืองนะคะ ไปพัทยาใต้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ บนรถสองแถวพร้อมๆกันเลยค่ะ รถก็คล่องตัวนะคะเพื่อนๆก็ไปได้แบบสบายๆนะคะส่วนอากาศนะคะก็เย็นลงค่ะเพื่อนๆนะคะคาดว่าคงจะฝนตกในไวๆนี้นะคะเพื่อนๆก็หวังว่าเราคงจะถึงตึกคอมก่อนฝนตกนะคะเพื่อนๆ ตรงที่เรานั่งผ่านเนี่ยเขาเรียกว่าถนนพระทัพพยานะคะเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะคือถนนทัพพยานะคะมาจากจอมเทียนนะคะไปถึงโน่นแหละค่ะ ตรงสี่แยกนะคะถนน พัทยาใต้นะคะเพื่อนๆทางที่จะไป Walking Street แล้วก็ตรงไปก็จะไปทางนาเกลือไปทางเซ็นทรัลนะคะเพื่อนๆก็ตรงไปนะคะหญิงทำไว้หลายเทปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ย้อนดูได้นะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้ๆถึงสะพานต่างระดับนะคะพอไปถึงตรงแยกเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะสักพักหนึ่งก็เลี้ยวขวานะคะข้ามสะพานมาก็เข้าเขตพัทยาค่ะ ถึงแล้วค่ะพัทยาใต้นะคะเดี๋ยวเราเดินผ่านตลาดนะคะไปตึกคอมค่ะเพื่อนๆอากาศนะคะก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะคิดว่าฝนคงจะตกค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้นะคะอากาศนะคะก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือตลาดพัทยาใต้นะคะเดี๋ยวเราต้องเดินผ่านตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตลาดพัทยาใต้นะคะผู้คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆก็ร้านค้าร้านขายต่างๆนะคะก็เปิดให้บริการนะคะตามปกติค่ะเหมือนที่เราเคยใช้บริการมาก็เปิดปกติเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทานอาหารก่อนนะคะเพื่อนๆหากับข้าวทานก่อนค่ะวันนี้นะคะหญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปทานข้าวร้านข้าวมันไก่นะคะเพื่อนๆบริเวณตลาดก็มีขายนะคะแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะราคา40 บาทค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อของบริเวณตึกคอมนะคะเพื่อนๆก็นั่งทานกาแฟกันก่อนค่ะบริเวณตึกคอมนะคะก็จะมีเครื่องใช้ต่างๆนะคะอุปกรณ์ไอทีนะคะอยู่บริเวณชั้น2ชั้น3นะคะเพื่อนๆ ก็สามารถเลือกซื้อได้ค่ะ ซื้อเสร็จแล้วก็กลับนะคะเพื่อนๆอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงกลับนะคะก็มารอรถนะคะตรงบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็ ติดสี่แยกนะคะวัดชัยมงคลนะคะหรือสี่แยกพญาใต้ค่ะค่าบริการ10 บาทเช่นเดิมนะคะคิดว่าคงไม่ทันกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะคิดว่าฝนน่าจะตกระหว่างทางค่ะเพื่อนๆ นะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศนะคะ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ร่องมรสุมนะคะพาดผ่านตอนบนของทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศลาวตอนบนนะคะ ประกอบกับลมมรสุมนะคะตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะคะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้บริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางนะคะ แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอให้ประชาชนนะคะบริเวณดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะถึงหนักมากนะคะ แล้วก็ฝนที่ตกสะสมไว้ในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ จะมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันนะคะจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ เรือเล็กก็ควรงดนะคะ การออกเรือในช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่งพายุดิเปรสชันโคงูมะนะคะได้อ่อนกำลังลงนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศลาวตอนบนแล้วนะคะลักษณะเช่นนี้นะคะจะส่งผลให้ร่องมรสุมยังคงพัดผ่านนะคะบริเวณทางภาคเหนือตอนบนของประเทศลาวตอนบนนะคะทำให้บริเวณทางภาคเหนือและก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ นั่นก็คือข่าวสารนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยนะคะในวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ